พวกแก หยุดทุกอย่างที่ทำอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วมาฟังเรื่องที่ฉันเพิ่งไปรู้มา คือมันพีคมากแม่ พีคจนต้องรีบวิ่งมาตั้งวงเม้าท์กับพวกแกให้ได้ ถามจริง เคยได้ยินเรื่องผลไม้ที่ออกลูกมาเป็นผู้หญิงไหม ไม่ใช่แค่รูปร่างคล้ายนะ แต่เป็นผู้หญิงสวยสะพรั่ง สวยแบบสวยตะโกน ออกมาจากต้นไม้เลยเว้ย นี่ไม่ได้เมานะ เรื่องจริง ในตำนานของบ้านเรานี่แหละ ชื่อของนางก็คือ นารีผล หรืออีกชื่อที่คุ้นหูกันก็คือ มักกะลีผลนั่นเอง โอ้โห แค่ชื่อก็คือจึ้งแล้วไหม พอได้ยินคำนี้ปุ๊บ ภาพในหัวของทุกคนคืออะไร คือผลไม้ทรงประหลาดประหลาด รูปร่างเหมือนคนตัวเล็กๆ ห้อยตรงเตงลงมาจากกิ่งไม้ใช่ไหมล่ะ ที่สำคัญเป็นร่างของผู้หญิงสาวที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะเฮือก แค่คิดก็คือแบบอะไรจะแฟนตาซีเบอร์นั้นวะคุณพี่ มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้หรอ หรือเป็นแค่เรื่องเล่าขานในนิทานชาดก ในวรรณคดีที่คนโบราณเขาจินตนาการแต่งขึ้นมาให้มันดูตื่นเต้นเร้าใจเฉยๆ แล้ว แล้วไอ้ที่เขาเอามาโชว์กันตามโซเชียล ตามแผงพระเครื่องที่เป็นซากแห้งๆ ดำๆ เหมือนมัมมี่ตัวจิ๋ว ที่พ่อค้าแม่ค้าบางคนบอกว่า นี่แหละคือของจริง ของแท้ส่งตรงจากป่าหิมพานต์ผ่านการปลุกเสกมาแล้วอย่างเข้มขลัง มันคืออะไรกันแน่ มันคือของจากธรรมชาติจริง ๆ ที่หาได้ยากยิ่งกว่าเพชร หรือเป็นของปลอมที่ทำมาหลอกขายกันเป็นล่ำเป็นสัน คำถามมันวนอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยแก วันนี้เราจะสวมบทเป็นนักสืบโคนัน จะไม่ยอมให้ความสงสัยนี้มันค้างคาใจอีกต่อไป เราจะไปขุดคุ้ยทุกซอกทุกมุมของตำนานนี้กัน ไปสืบให้รู้ลึกรู้จริงกันไปเลยว่า นารีผล หญิงสาวในร่างผลไม้เนี่ย มีจริงหรือจกตา เตรียมปูเสื่อ เตรียมหมอน เตรียมป๊อปคอร์นรอเลยนะ เพราะการเดินทางไขปริศนาครั้งนี้ มันซับซ้อนและมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นเยอะมาก รับรองว่าตอนจบมีอึ้ง เอาล่ะ ก่อนที่เราจะพุ่งไปสืบเรื่องของจริงของปลอมที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย เราต้องย้อน time machine กลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อน ไปดูต้นตอของตำนานกัน เพราะถ้าไม่เข้าใจที่มาที่ไป เราก็จะไม่มีทางเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้เลย เรื่องของนารีผลเนี่ยนะ ไม่ได้เพิ่งมาฮิตกันตอนมีอินเทอร์เน็ตนะแก แต่มันมีมานานมาก นานจนต้องร้องว่าโอ้โห เพราะมันถูกจารึกไว้ในพระไตรปิฎกเลยเด้อ ในเรื่องของพระเวสสันดรชาดก กัณฑ์มัทรี โอ้โห วิชาภาษาไทยสมัยมัธยมลอยมาเลยไหม คุ้นๆกันแล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าในชาติสุดท้ายของการบำเพ็ญบารมี ตอนที่พระเวสสันดร พระนางมัทรี และลูกๆทั้งสอง คือกันหาและชาลีเนี่ยต้องสละราชสมบัติออกจากเมืองไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า ป่าที่ว่านี้ไม่ใช่ป่าธรรมดาส่วนหลังบ้านนะจ๊ะ แต่เป็นถึงป่าหิมพานต์ดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุดอัศจรรย์ มีทั้งสัตว์ในเทพนิยาย มีพืชพันธุ์แปลกประหลาด และในทุกๆวันเนี่ย พระนางมัทรีจะต้องเข้าป่าไปแต่เพียงลำพัง เพื่อหาผลหมากรากไม้มาให้ครอบครัวได้ประทังชีวิต ซึ่งในเรื่องก็บรรยายไว้ว่า พระนางมัทรีคือสวยมาก สวยแบบตัวแม่ สวยแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์ ออร่าความดีความงามคือจับจนแสบตา ทีนี้ปัญหาคือในป่าหิมพานต์มันไม่ได้มีแค่สัตว์นี่แก มันมีพวกฤาษี นักศิษย์ วิทยาธร หรือพูดง่ายๆก็คือพวกผู้ชายที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ที่กำลังนั่งบำเพ็ญตบะทำสมาธิขั้นสูงกันอยู่เต็มไปหมด พอพวกท่านๆเหล่านี้ที่วันๆไม่เคยเจอผู้หญิง ได้มาเห็นความงามระดับ เอช ดี ของพระนางมัทรีเท่านั้นแหละ สภาพตบะที่บำเพ็ญมาเป็นร้อยๆปีคือแตกจ้า แตกโพละจากที่จะนั่งสมาธิให้จิตใจสงบ กลายเป็นว่าจิตใจว้าวุ่นเลยทีนี้ ใจมันหวิววิว อยากจะเข้ามาคุย อยากจะเข้ามาทักทาย อยากจะเข้ามาจีบพระนางมัทรีซะงั้น เรื่องมันเลยเริ่มจะวุ่นวายขึ้นมาแล้ว แล้วใครล่ะที่จะมาแก้ปัญหานี้
เมื่อเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในป่าหิมพานต์ความเดือดร้อนนี้ก็ไปถึงหูใครรู้ไหม ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะ แต่ร้อนไปถึงองค์พระอินทร์บนสวรรค์นู่นเลยจ้า ท้าวสักกะเทวราชก็ทรงทอดพระเนตรลงมาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็แบบไม่ได้การละ ขืนปล่อยไว้แบบนี้ เดี๋ยวพระนางมัตรีจะโดนลวนลามรบกวน แล้วการบำเพ็ญบารมีครั้งยิ่งใหญ่ของพระเวสสันดรก็จะไม่ราบรื่น อาจจะล้มเหลวไปเลยก็ได้ ท่านก็เลยต้องหาทางแก้ปัญหา แล้วทางแก้ปัญหาของพระอินทร์คืออะไรน่ะเหรอ คือโคตรจะ create และเหนือชั้นมาก แทนที่จะส่งทหารสวรรค์ลงมาไล่พวกฤาษีหรือสร้างกำแพงอะไรกั้น ท่านเลือกที่จะเนรมิตต้นไม้ชนิดพิเศษขึ้นมา สิบหก ต้น ปลูกไว้รอบๆบริเวณอาสมของพระเวสสันดรเลย และต้นไม้ที่ว่านี้ก็คือต้นนารีผลหรือมักกะลีผลนี่แหละ ความพิเศษของมันอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงที่ผลของมันไม่ได้ออกมาเป็นลูกกลมๆรีๆแบบมะม่วงหรือทุเรียนนะ แต่มันออกมาเป็นร่างของผู้หญิงสาวที่สวยงามมาก สวยหยดย้อยเหมือนนางฟ้ามาจุติ ผิวพรรณเปล่งปลั่ง รูปร่างอรชรอ่อนแอน ทุกสัดส่วนคือสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญที่สุดคือ เปลือยกาย โอ้ my god คิดภาพตามสิแก ต้นไม้ที่ห้อยผลเป็นผู้หญิงสวยๆเต็มไปหมด ขั้วของผลจะอยู่ที่กลางศีรษะ พอบริบูรณ์เต็มที่แล้วก็จะร่วงหล่นลงมา พอพวกฤาษีวิทยาธรทั้งหลายที่กำลังจิตใจว้าวุ่นผ่านมาเห็น ก็คือตาลุกวาวเลยจ้า ลืมพระนางมัตรีไปสนิท แต่ละคนก็คือรีบปีนป่าย แย่งกันไปสอยนารีผลลงมา แล้วก็พากลับไปที่พักของตัวเอง ตำนานเขาเล่าว่า ใครได้นารีผลไปครอบครองเนี่ยนะ ก็จะกกกอดนาง ชื่นชมความงาม จนกระทั่งเผลอหลับไปเพราะความเพลีย แล้วพอตื่นมาอีกทีฤทธิเดชของนารีผลก็จะทำให้สมาธิและฌานที่บำเพ็ญมาทั้งหมด เสื่อม หายวับไปกับตา สรุปก็คือ นารีผลถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวล่อ หรือกับดักสำหรับผู้ที่ตบะยังไม่แก่กล้าพอ เพื่อปกป้องพระนางมัตรี โอ้โห พล็อตเรื่องคือแบบสุดยอดมาก เป็นกุศโลบายที่แยบยลสุดๆไปเลย
ทีนี้ตำนานก็คือตำนานใช่ไหม ฟังแล้วก็สนุก ตื่นตาตื่นใจ มันคือเรื่องเล่าที่ให้ข้อคิด แต่คำถามที่ค้างคาใจพวกเราทุกคนในยุค ห้าจี ก็คือ แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ มันมีอยู่จริงไหม เรื่องมันเริ่มพีคขึ้นเมื่อช่วงหลายปีที่ผ่านมา ยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มเฟื่องฟู มันมีภาพภาพหนึ่งที่ถูกแชร์ว่อนไปทั่วโซเชียลมีเดียเลยแก เป็นภาพของวัตถุประหลาด ลักษณะเป็นเหมือนร่างของผู้หญิงตัวเล็กๆ ผิวแห้งๆดำๆ เหมือนถูกรมควันมาอย่างดี มีผมยาว มีแขน มีขา มีหน้าอก คือดูยังไงก็เป็นทรงผู้หญิงอะแล้วคนที่เอามาโพสต์ก็อ้างว่า นี่แหละ คือนารีผลของจริงที่ได้มาจากป่าลึก จากนั้น story ก็เริ่มพรั่งพรูออกมาไม่หยุด บางคนก็บอกว่าได้มาจากชายแดนพม่า บางคนก็บอกว่าพระธุดงค์ไปเจอมาในป่าลึกแล้วมอบให้ บางตำราก็บอกว่ามันไม่ได้มาจากต้นไม้ แต่มาจากสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามัคคลีสัตว์ โอ้โห story มาเต็ม ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีอีก พอภาพและเรื่องราวเหล่านี้มันแพร่ออกไป ก็เกิดกระแสฮือฮาครั้งใหญ่เลย สังคมแตกเป็นสองฝั่งชัดเจน ฝั่งหนึ่งก็คือเชื่อสุดใจ เชื่อแบบไม่ตั้งคำถาม บอกว่านี่คือของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของทนสิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์ในตัวเองโดยไม่ต้องปลุกเสก เป็นเครื่องรางของขลังชั้นยอด หายากยิ่งกว่าอะไรดี ใครมีไว้ในครอบครองคือจะมีแต่โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย มีเสน่ห์เมตตามหานิยม กันคุณไสยมนต์ดำได้อีก คือคุณสมบัติมาเต็มมาก ถึงขั้นมีคนเปิดให้เช่าบูชากันในราคาหลักพัน หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสน บาบอที่สุด ส่วนอีกฝั่งก็คือฝั่งที่ตั้งคำถาม ฝั่งของคนขี้สงสัยแบบเราๆนี่แหละ ที่มองแล้วก็แบบหืมถามจริง มันดูแปลกๆไหมทำไมหน้าตามันดูเหมือนๆกันไปหมดทุกอันเลยวะ เหมือนออกมาจากบล็อกเดียวกัน ท่าโพสก็ท่าเดียวกันเป๊ะ แล้วทำไมมันมีแต่แบบแห้งๆ ไม่เคยมีใครเจอนารีผลแบบสดๆเลยเหรอ ที่แบบยังติดอยู่กับขั้ว ผิวพรรณยังเต่งตึง ไม่มีเลย คำถามเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนครั้งใหญ่ของเรา ประเด็นเรื่องที่ว่าทำไมเราเจอแต่แบบแห้งๆเนี่ย เป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นพิรุธมากที่สุดเลยนะแก ลองคิดตามกันเล่นๆนะ ถ้าสมมุติว่านารีผลเป็นผลไม้จริงๆ ตามธรรมชาติของผลไม้บนโลกใบนี้ มันก็ต้องมีวงจรชีวิตของมันใช่ไหม มันต้องมีเวอร์ชั่นสด เวอร์ชั่นดิบ เวอร์ชั่นห่าม เวอร์ชั่นสุกงอม และสุดท้ายก็คือเวอร์ชั่นเน่าเสีย สลายไปตามกาลเวลา ถูกไหม เหมือนมะม่วงไง มีตั้งแต่ลูกเขียวๆ เปรี้ยวจี๊ด จนสุกเหลืองหอมหวาน และสุดท้ายก็เน่า แต่นี่ไม่เลย ที่เราเห็นกันว่อนเน็ต ไม่ว่าจะกี่สิบกี่ร้อยชิ้น มีแต่เวอร์ชั่นแห้งกรัง สภาพเหมือนมัมมี่อียิปต์ตัวจิ๋ว ทำไมล่ะ หรือว่ามันเป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติพิเศษ พอหลุดจากขั้วปุ๊บ ก็จะแห้งเหี่ยวกลายเป็นสภาพนี้ทันทีภายในไม่กี่นาที อืม ก็อาจจะเป็นไปได้ในโลกแฟนตาซีอะนะ แต่ในโลกความเป็นจริง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วอีกอย่างที่น่าสงสัยมากๆก็คือทำไมไม่เคยมีนักพฤกษศาสตร์ หรือนักสำรวจป่าคนไหนที่ไปเจอตันต้นของนารีผลแบบเป็นๆบ้างเลย คือถ้ามันมีอยู่จริงในป่าหิมพานต์ซึ่งตามภูมิศาสตร์แล้วก็น่าจะอยู่แถบๆเทือกเขาหิมาลัย หรือป่าลึกแถบชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ในยุคสมัยที่มีทั้งโดรน มีภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง มีกล้องดักถ่ายสัตว์ป่า มันก็น่าจะมีคนไปเจอ ถ่ายรูป เก็บตัวอย่างใบ ดอก หรือผลสดๆมาวิจัยกันบ้างสิ ถูกไหม แต่นี่คือไม่มี ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นชิ้นเป็นอันมายืนยันเลยแม้แต่อย่างเดียว มีแต่คำกล่าวอ้างลอยๆ กับไอ้วัตถุแห้งๆ ที่หน้าตาคล้ายกันไปหมด ที่ส่งต่อกันมาเป็นทอดๆ กลิ่นมันเริ่มตุๆแล้วนะพวกแก กลิ่นของความไม่ชอบมาพากลมันโชยมาแต่ไกลเลย เหมือนเรากำลังดูมายากลโชว์ใหญ่ ที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า แต่เบื้องหลังมันอาจจะมีทริค มีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าเราจับทริคนั้นได้ ความขลังทั้งหมดก็จะหายไปทันที แล้วทริคของเรื่องนี้มันคืออะไรกันล่ะ ไอ้เจ้าวัตถุแห้งๆที่เขาเรียกว่านารีผลเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ผลไม้ แล้วมันคืออะไร เอาล่ะ ถึงเวลาที่นักสืบอย่างเราต้องลงมือแล้ว เมื่อมีคำกล่าวอ้างก็ต้องมีการพิสูจน์ เพราะในโลกยุคใหม่ เราไม่สามารถเชื่ออะไรเพียงเพราะเขาเล่าว่าได้อีกต่อไป เรื่องนี้มันดังมากจนไปถึงหูของนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลยนะแก ทั้งอาจารย์จากภาควิชาพฤกษศาสตร์ ทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณวัตถุ เขาก็สงสัยเหมือนเรานี่แหละ ก็เลยมีการนำนารีผลที่มีคนครอบครองอยู่เนี่ยไปเข้าห้องแลบเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่ส่องดูด้วยตาเปล่านะ แต่คือเอาไปผ่าพิสูจน์ เอาไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ เอาไปวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีกันแบบรู้ลึกถึงโมเลกุลไปเลยทีเดียว แล้วแกอยากรู้ไหมว่าผลที่ออกมาคืออะไร เตรียมใจไว้นะ เพราะความจริงมันอาจจะทำลายจินตนาการวัยเด็กของใครหลายๆ คนไปเลยก็ได้
ผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ จากหลากหลายสถาบันที่เชื่อถือได้ ฟันธงเปรี้ยงออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไอ้เจ้าวัตถุที่เรียกกันว่านารีผลเนี่ย ไม่ใช่พืช ชัดไหม ไม่ใช่ผลไม้ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใด ๆ ทั้งสิ้นที่เกิดจากธรรมชาติ มันไม่มีโครงสร้างของเซลล์พืช ไม่มี ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิต ไม่มีท่อลำเลียงน้ำและอาหาร ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นผลของต้นไม้เลยแม้แต่น้อย ช็อกไหมล่ะ แล้วถ้ามันไม่ใช่พืช มันคืออะไร สัตว์เหรอ ก็ไม่ใช่อีก ผลเอ็กซเรย์เผยให้เห็นว่าข้างในมันไม่มีกระดูก ไม่มีอวัยวะภายในใด ๆ ทั้งสิ้น คำตอบสุดท้ายที่ได้จากการวิเคราะห์วัสดุที่ใช้ทำก็คือ มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์ทำขึ้นมา หรือพูดง่ายๆก็คือ ของปลอม ของทำเหมือน เป็นงานฝีมือ จากการตรวจสอบวัสดุ พบว่ามันทำมาจากวัสดุจำพวก ปูนปลาสเตอร์ เรซิน หรือบางทีก็เป็นพวกเส้นใยพืชที่เอามาบดอัดรวมกันแล้วขึ้นรูปจากแม่พิมพ์ ส่วนผมยาวๆที่เห็นนั่น ก็อาจจะเป็นเส้นผมคนจริง ๆ หรือเส้นใยอื่นๆ ที่เอามาติดกาวเข้าไปทีหลัง โอ้โห พีคในพีค คือมันไม่ใช่แค่ของปลอมธรรมดา แต่มันคือการสร้างเรื่องราว สร้าง story มาประกอบกับของที่ทำขึ้น เพื่อหลอกขายให้กับคนที่ศรัทธานั่นเอง
พอเรารู้แล้วว่ามันคือของที่ทำขึ้น เรามาย้อนรอยกระบวนการผลิตกันดีกว่า ว่ามันทำกันยังไงนะ ถึงได้ดูเนียนจนคนส่วนใหญ่เชื่อสนิทใจ กระบวนการทำนารีผลปลอมเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยแก มันคือศิลปะแขนงหนึ่งเลยก็ว่าได้ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการสร้างแม่พิมพ์ เขาก็จะปั้นต้นแบบขึ้นมาก่อน เป็นรูปผู้หญิงตามจินตนาการในตำนาน มีสัดส่วนองค์เอวชัดเจน จากนั้นก็ถอดพิมพ์ออกมา ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมนารีผลที่เราเห็นเห็นกัน ถึงได้มีหน้าตาและท่าทางเหมือนกันเป๊ะๆ เพราะมันออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันยังไงล่ะ ทางตอนที่ สอง คือการหล่อ เขาก็จะเอาส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นปูนปลาสเตอร์ผสมกับกาว หรือเรซินที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เทลงไปในแม่พิมพ์นั้น พอส่วนผสมเซ็ตตัวแห้งดีแล้ว ก็แกะออกมา ก็จะได้เป็นรูปร่างผู้หญิงตัวเล็กๆ สีขาวๆ หรือสีใสๆแล้ว จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือขั้นตอนการตกแต่ง หรือที่เรียกว่าการย้อมแมวนั่นแหละ คือจะทำยังไงให้มันดูเก่าและขลังไง วิธีการก็คือ เอาไปรมควัน เอาไปย้อมสีให้มันดูคล้ำๆดำๆเหมือนของโบราณ บางทีก็เอาไปฝังดิน หรือเอาไปแช่ในของเหลวบางอย่าง เพื่อให้มันดูเหี่ยวๆเก่าๆ แล้วก็เอาเส้นผมหรือเส้นใยสีดำมาติดกาวทำเป็นผมยาวๆ สุดท้ายเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือคูณ สิบ ก็อาจจะมีการลงอักขระเลขยันต์หรือเอาไปเข้าพิธีปลุกเสกเพื่อเพิ่ม story ความขลังเข้าไปอีก พอทำเสร็จปุ๊บ ก็เอาไปปล่อยขาย พร้อมกับสร้างเรื่องเล่าสุดอัศจรรย์ว่า นี่คือของศักดิ์สิทธิ์จากป่าลึก หายากมาก มีจำนวนจำกัด แล้วคนที่ไม่รู้ คนที่ศรัทธาในตำนานอยู่แล้ว ก็พร้อมที่จะเชื่อ และพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อให้ได้มาครอบครอง เห็นไหมว่ามันคือธุรกิจความเชื่อนี่เอง เป็นการใช้ประโยชน์จากตำนานที่คนรู้จักกันดี มาสร้างผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ แล้วก็ขายมันด้วยเรื่องราว ซึ่งต้องยอมรับนะ ว่าคนทำเก่งมาก ที่สามารถเปลี่ยนปูนปลาสเตอร์ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นของวิเศษที่มีมูลค่ามหาศาลได้ ทีนี้พอความจริงถูกเปิดเผยโดยวิทยาศาสตร์ มีการออกข่าวครึกโครม แน่นอนว่าวงการพระเครื่องของขลังก็สั่นสะเทือนเบาๆ หลายคนก็ตาสว่าง อ๋อ ที่แท้ก็โดนหลอกมาตลอด แต่ถามว่าคนเลิกเชื่อทั้งหมดไหม คำตอบคือ ไม่ ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังยืนยันว่าที่นักวิทยาศาสตร์เอาไปตรวจน่ะมันของปลอม แต่ของจริงที่ฉันมีน่ะแท้แน่นอน ฉันบูชาแล้วชีวิตดีขึ้น อ่ะ ก็ว่ากันไป ความเชื่อมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะนะ เราไปห้ามความคิดใครไม่ได้ มันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า confirmation bias หรือการเลือกเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเชื่อ แต่ในมุมของเราหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันชัดเจนมาก แล้วมันก็ตอบทุกข้อสงสัยที่เรามีมาตั้งแต่ต้นได้หมดเลยทำไมหน้าตาเหมือนกัน ก็เพราะมาจากแม่พิมพ์เดียวกันไง ทำไมมีแต่ของแห้ง ก็เพราะมันไม่ใช่ของสดมาตั้งแต่แรก มันถูกจงใจทำให้ดูเก่า ทำไมไม่เคยมีนักพฤกษศาสตร์เจอ ก็เพราะมันไม่มีต้นไม้ที่ว่าอยู่จริงบนโลกใบนี้ไงล่ะ มัน make sense หมดทุกอย่างเลย อย่างไรก็ตาม เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ มันก็มีคำถามน่าคิดต่อนะว่า โอเค ไอของที่ขายขายกันน่ะ มันปลอม แต่แล้วไอเดียเรื่องผลไม้รูปร่างเหมือนคนเนี่ย มันมาจากไหน มันเป็นแค่จินตนาการล้ำเลิศของคนโบราณล้วนๆเลยเหรอ หรือว่าในธรรมชาติมันมีพืชอะไรบางอย่างที่มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับมนุษย์ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดตำนานเหล่านี้ขึ้นมา นี่คือปมปริศนาสุดท้ายที่น่าสนใจมาก และคำตอบของมันก็คือ มีนะแก มีจริง ๆ และนี่คืออีกหนึ่งความพีคของเรื่องนี้ที่รอเราอยู่ พืชที่ว่านั่นก็คือ รากของพืชบางชนิด ใช่แล้วแก ฟังไม่ผิด ไม่ใช่ผล แต่เป็นรากที่อยู่ใต้ดิน ที่ดังๆ และหลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านตาเลยนะ ก็คือ รากโสมของเกาหลี หรือเหอโสอูของจีน รากของพืชสองชนิดนี้ บางครั้งด้วยปัจจัยทางธรรมชาติบางอย่าง มันจะเจริญเติบโตออกมามีลักษณะแตกแขนงเป็นแฉกๆ ซึ่งมันดันไปคล้ายกับแขนขาและลำตัวของมนุษย์มากๆ ยิ่งถ้าเจอรากที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะ คือมองแวบแรกนึกว่าตุ๊กตาคนตัวเล็กๆ ที่แกะสลักจากไม้เลยแก มันมีทั้งส่วนหัว ส่วนลำตัว ส่วนที่เหมือนแขนสองข้าง และส่วนที่เหมือนขาสองข้าง มันน่าทึ่งมาก ด้วยรูปร่างที่แปลกประหลาดและน่าอัศจรรย์นี้เองทำให้คนโบราณในสมัยที่ยังไม่มีวิทยาศาสตร์มาอธิบาย เกิดความเชื่อว่า รากไม้เหล่านี้ต้องมีพลังวิเศษบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆ มันไม่ใช่พืชธรรมดา มันต้องเป็นของจากสวรรค์ มันจึงกลายเป็นสมุนไพรล้ำค่า เป็นยาอายุวัฒนะ ใครได้กินแล้วจะอายุยืน แข็งแรงปึงปัง มีสรรพคุณร้อยแปดพันเก้าแล้วก็มีราคาแพงมหาศาล ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลย ที่คนในสมัยก่อนพอไปเจอรากไม้ทรงคล้ายคน ก็อาจจะเกิดจินตนาการต่อไปว่า เฮ้ย ขนาดรากที่อยู่ใต้ดินยังเหมือนคนขนาดนี้ แล้วถ้ามันมีต้นไม้ที่ออกผลเป็นคนเลยล่ะ มันจะสุดยอดขนาดไหน แนวคิดนี้จึงอาจถูกนำไปผูกโยงกับความเชื่อทางศาสนา บวกกับจินตนาการอันล้ำเลิศของคนโบราณ ที่ต้องการสร้างเรื่องราวเพื่อสอนใจในเชิงธรรมะ เรื่องของกิเลสตัณหา การหลงไหลมัวเมาในรูปกายภายนอก จนกลายเป็นตำนานที่ทรงพลัง และสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่นารีผลในตำนานอาจจะมีรากฐานของแรงบันดาลใจมาจากพืชพันธุ์ที่อยู่ในธรรมชาตินี่แหละ
มาถึงบทสรุปของการเดินทางสืบสวนของเราในวันนี้กันแล้วนะพวกแก ถ้าถามว่านารีผลที่เป็นต้นไม้ออกลูกเป็นผู้หญิงในป่าหิมพานต์มีจริงไหม คำตอบก็คือ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ที่ยืนยันว่ามีอยู่จริงเลย มันคือเรื่องราวในตำนาน ในวรรณคดีที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นกุศโลบายสอนใจ เรื่องการมีสติและการควบคุมกิเลส แล้วถ้าถามว่านารีผลแห้งๆที่เขาเอามาขายกันล่ะ อันนี้คำตอบที่ฟันธงได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ของทำเหมือนจ้า เป็นงานฝีมือที่สร้างขึ้นมาจากปูนปลาสเตอร์ หรือเรซินเพื่อขายให้กับคนที่มีความเชื่อนั่นเอง แล้วเรื่องนี้มันสอนอะไรเราบ้าง สอนเยอะมากนะแก ข้อที่หนึ่งเลย มันสอนให้เราเห็นพลังของเรื่องเล่า หรือ Storytelling ที่สามารถเพิ่มมูลค่า และสร้างความขลังให้กับสิ่งของธรรมดาธรรมดาอย่างปูนปั้น ให้กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ราคาหลักแสนได้อย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่ สอง มันสอนให้เราต้องรู้จักตั้งคำถาม และคิดอย่างมีวิจารณญาณ หรือที่เรียกเท่ๆว่า critical thinking อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็นหรือได้ยิน โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร และข่าวปลอมมันเยอะแยะไปหมด เราต้องรู้จักสืบค้น ตรวจสอบ และหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือมาประกอบการตัดสินใจเสมอ และข้อคิดสุดท้ายที่ฉันว่ามันจึ้งและร่วมสมัยที่สุดเลยนะ คือถึงแม้ว่านารีผลที่เป็นผลไม้จริง ๆ อาจจะไม่มีอยู่จริง แต่นารีผลในเชิงสัญลักษณ์ มันมีอยู่จริงนะแก มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ มันคือสิ่งล่อตาล่อใจต่างๆ คือกิเลสตัณหา
คือความอยากได้อยากมี คือยอดไลค์ในโซเชียล คือวัตถุนิยม ที่คอยดึงเราให้ออกนอกลู่นอกทางจากเป้าหมายในชีวิต เหมือนกับที่มันดึงพวกฤาษีให้ตบปะแตกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การมีสติ รู้เท่าทันใจตัวเอง ไม่ให้หลงไปกับนารีผลในยุคดิจิทัลเหล่านี้นั่นเอง จึงไหมล่ะ เอาล่ะ วันนี้เมาส์กันมาพอหอมปากหอมคอ หวังว่าพวกแกจะได้ทั้งความสนุกและสาระกันไปเต็มๆนะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคุณพี่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเมาส์สุดพีคแบบนี้อีก วันนี้ผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย